สวัสดีครับ อยู่กับผมในเกม Fallout สี่ นะครับผม Fallout สี่ นะครับ <laughs> ก็ก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนนะครับ ที่ว่าผมหายไปนานเลย เพราะว่าติดงานนะครับผมงานยุ่งมากแล้วก็อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ไปเดือนหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้เล่นอะไรเลยเท่าไหร่นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาดูเกม Fallout สี่ กันนะครับผม ซึ่งภาคเนี้ยหลายๆคนคงรู้กันแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ภาคนี้จุดเด่นก็คือการมันเราสามารถสร้างบ้านได้เนาะ <laughs> เหมือน Minecraft เลย เหมือน Forest นะครับผม ก็เนี่ยครับสร้างบ้านเราเองได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้มาดูบ้านผมกันดีกว่านะครับผม อันนี้เป็นบ้านแรกนะครับ ก็คือบอกว่าตอนนี้ผมเลเวล ตอนนี้ผมเลเวลสิบเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนใหญ่เวลานี้ผมหมดไปกับการสร้างบ้านนะครับ <laughs> อ่ะเราดูบ้านผมกัน อันนี้คือชั้นบนสุดนะครับผม ก็สามารถเห็นทัศนียภาพโดยรอบของชุมชนที่เราอยู่ได้นะครับ เนี่ยครับ นี่สามารถดูได้แล้วก็สังเกตว่า จุดชัตเตอร์ผมเนี่ยแบบรั้วรอบขอบชิดนะครับเนี่ยครับรั้วรั้วนี่จะรอบเลย คุมไม่หมดครับ การการคนมาบุกนะครับผมเพราะว่าผมไปอ่านอ่านดูเห็นว่าจะมีมีคนมาบุกเราด้วยนะครับผมนี้เราก็เลยกันได้ก่อนให้เข้ามาทางเดียวนะครับ เราจะได้แบบจัดการได้ง่ายหน่อย มั้งนะ แต่ว่าผมยังไม่เล่นเล่นยังไม่ถึงนะ <laughs> โอเค แล้วเราลงมาดูชั้นต่อไปนี่ครับ ผมจะนับชั้นบนชั้นที่หนึ่งละกันเนาะอันนี้ชั้นที่หนึ่งนะครับผม อันนี้ชั้นที่สองนะครับ ผมก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ชั้นที่สองนะครับ เปิดประตูออกไป นี่อันนี้จะเป็นโล่งๆนะครับผมแล้วก็เดินได้รอบเลยอ่า <laughs> ผมชอบบ้านอย่างนี้นะครับ สบายๆสูงๆ เห็นได้รอบเลยนะครับ โอเคไปเราลงมาชั้นต่อไปดีกว่าอึ๊บอันนี้ก็ยังโล่งๆอยู่คือเพิ่งจะสร้างเสร็จนะครับ ยังไม่ทำอะไรมากมายเลยเนาะโอเคลงต่อเมื่อกี้หนึ่งใช่ไหมสองอันนี้ชั้นที่สามนะครับอ่าลง ลงไปชั้นที่สี่อ่าชั้นที่สี่ก็จะมีแบบนี่เหมือนโต๊ะทำงานเนาะ <laughs> ชั้นที่สี่นะครับ แล้วก็ไปลงไปชั้นที่ห้านี่ของผมจะเป็นทั้งหมดหกชั้นนะครับที่ชั้นที่ห้าครับผมอันนี้จะเป็นเสาเรียกว่าเป็นวิทยุกระจายเสียงแล้วครับว่าที่นี่มีที่พักอะไรเงี้ยครับ ให้คนที่แบบมาพักที่นี่ได้นะครับ ผมก็เพิ่มจำนวนประชากรเราได้นะครับ มีป้อมปืนไว้เนี่ยครับ แล้วก็คนนะครับ ผู้อยู่อาศัยของเรา เราสามารถจับแต่งตัวได้ครับ โดยเอาของเข้าไปนะครับ เหมือนสกายริมเลยนะครับผม ผู้ติดตามสกายริมเลย ก็คือเอาของใส่เข้าไปแล้วให้ให้มันสวมใส่ได้ ว่าไงเจ้าหมา <laughs> โอเคปะ แล้วก็เรามาดูชั้นข้างล่างกันนะครับ นี่ก็จะมีที่นอนนะครับ ชั้นข้างล่าง อึ๊บ มา จะมีทีวีนะครับ ผมผมต่อไฟฟ้าเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ยังระยงระยางอยู่ยังจัดไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับผม ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จเลยนี่ สูงใหญ่นะครับ ผมตรงนี้จะมีทางขึ้นทางลงด้วย นี่สูงใหญ่ครับ ระบบฟิสิกส์ช่างมันนะครับ ผมเกมนี้นะครับ โอเค แล้วก็นี่ Power Armor ครับผม ภาคนี้ดีอย่างครับผม ใส่ Power Armor ได้เลยตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม ไม่เหมือนภาคเก่าๆนะครับ ก่อนจะใส่ได้นี่เราต้องแบบ ต้องทำ quest ต้องทำอะไรหลายๆอย่างเลยครับ กว่าเราจะใส่ Power Armor ได้เนาะ โอเคปะ นี่เราก็คือ พาให้ดูเฉยๆครับผม สำหรับคนที่ติดตามกันก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเนาะ ห่างหายไปนานเลยทีเดียวนะครับ อ่า เรามาดูประตูทางเข้าเรากันดีกว่า นะครับ เราก็สามารถใส่ของใส่อะไรให้เขาได้เนาะ โอเค นี่ครับ รั้วรอบขอบชิดครับผม กันวอล์กเกอร์ เออ ไม่ใช่ <laughs> เหมือน The Walking Dead เลยครับ ตอนนี้ก็มีมีป้อมปืนนะครับ ผมคอยยิง คือผมพยายามบีบให้เหลือทางเข้าแค่ทางเดียวเนาะ ก็คือทางตามสะพานนี่แหละ โอเค เปิดมาครับ อยู่ Century นะครับผม Century Hill นะครับ บ้านของเรานะครับ นี่เราจะเห็นแนวตึกครับผม Fallout ภาคนี้ ทำภาพได้ว่าได้สวยงามมากนะครับผม สวยงามจริงครับ โอเค ไปเราลองลงมา แล้วอันนี้ถือว่าเป็นการแบบ พาดูบ้านด้วย แล้วก็พาดูเกม Fallout ด้วยนะครับผม แล้วก็ผมจะ ทดสอบโปรแกรม Shadow Play นะครับผม เป็นโปรแกรมอัดคลิปตัวใหม่นะ เพราะว่าผมฟอร์แมตเครื่องมาแล้วแบบกว่าจะหาโปรแกรมที่ลงตัวได้นะครับ โอเค นะครับ จะโหลดแหลไม่โหลดแหลนะครับ แต่ว่าระบบฟิสิกส์ช่างมันครับผม <laughs> นี่ เจ้าหมาแล้ววิ่งไปวิ่งมาเนาะ โอเคครับผม งั้นก็วันนี้แค่นี้ก่อนละกัน มีคลิปสั้นๆนะครับ ก็ให้แค่ให้ดูบ้านเฉยๆ ตอนแรกว่าจะทำคลิปตั้งแต่ตอนสร้างบ้าน แต่ว่านานนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ผมใช้เวลาสร้าง มาประมาณห้าชั่วโมง <laughs> ก็ สองชั่วโมงแรกนี่สร้างจนถึงชั้นบนแล้ว ปรากฏว่าตกลงมาตายครับ ไม่ได้เซฟด้วยนะครับ ก็เลยต้องสร้างใหม่ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โอเค นี่แหละครับ ก็คือเราสร้างได้เองเนาะ ก็ดูเมนูค่านะครับผม ปึ๊บ อืม ตอนนี้เรามีคนทั้งหมดหกคนนะผม อาหารสิบสอง น้ำสิบสองครับ power สิบสอง สิบสาม นะครับผม defense การป้องกันสิบสี่นะครับ แล้วตีมีเตียงอยู่สิบห้าเตียงนะครับ ความแฮปปี้ก็เจ็ดสิบเอ็ดเลยนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นฟาร์มของเราครับผม ทำฟาร์มไว้นะครับ เพียบเลยครับ ในกระตอมไป นี่ครับ ฟาร์ม พวกเมล็ดพันธุ์เราก็ต้องคอยเก็บนะครับ แล้วเราก็ปลูกใหม่ เก็บแล้วปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เยอะครับ แต่นี้บางทีเราไป เราไปทำ quest หรือเราเดินไปตามสำรวจพื้นที่เราอาจจะได้เจอเมล็ดพันธุ์แล้วก็มา มาปลูกได้ เนี่ยตอนนี้ผมก็ปลูกไว้เต็มไปหมดเลยครับ เยอะแยะนะครับ ตอนนี้ อันนี้โซนนี้เพิ่งปลูกนะ เลยยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ นี่เมลอนนะครับ เต็มหมดครับ นี่ก็เก็บกันใหญ่เลย ไม่ได้ช่วยผมปลูกเลยเนี่ย มาเก็บอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ระบบไฟนะผม ต้องโยงสายไฟด้วยนะครับผม ระโยงระยางไปหมดเลย ผมก็งงๆเนาะ การโยงสายไฟก็ช่างมันเถอะครับ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง ดีกว่า นี่ นี่ทางเข้าได้นะครับ โอเคครับ งั้นก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวมีน้องคนนึงส่งเกม Transistor มาให้นะครับผม ผมอาจจะไปแคสเกมนั้นต่อนะครับ ยังไง ก็ฝากติดตามกัน
You're the kind of person who is uh, tired of
ด้วยแล้วกัน ก็หายไปนาน ขอโทษด้วยนะครับ
living in Diamond City and you want a
โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
adventure, I guess you have new options.